วันนี้หนูจะไปฉีดยานะคะ
ฉีดวัคซีน
ใช่ ตอนนี้หนูก็จะซ้อมเปียโนก่อน เพราะว่า ตอนเย็นหนูจะไม่ซ้อมนะคะ เพราะว่าข้างนี้จะปวดจ้าวันนี้เราจะไปฉีดยาแล้วนะคะ
ฉีดวัคซีนค่ะ
ใช่ค่ะ ฉีดวัคซีน
ไป
โควิด ค่ะสีส้ม
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่า เออ เราต้องซื้อยานี้ไปไปพกไว้ก่อน อันนี้คือยาลดไข้ค่ะเผื่อ
เป็นยังไงกันบ้าง
หนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอ สองดื่มน้ำเยอะๆ สามไม่ต้องกลัวอะไร
มีอะไรน่ากลัวไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ แค่แบบว่าฉีดยาจี๊ดเสร็จค่ะ แค่นับหนึ่งถึงน่าจะประมาณสิบ
เจ็บ เจ็บอะคะ อดทนได้ไหมคะ
เจ็บก็หลับตาไว้อะค่ะ เราออกจากบ้านมาแล้วนะคะ เราไปฉีดยากัน ก่อนอื่นเราต้องนั่งรถวันนี้เราก็อยู่บนรถนะคะ มามิฮัลโหล ถึงแล้วนะคะ ก็จะฉีดยาแล้ว
อันว่ากดลิฟต์ไปชั้นหนึ่งค่ะ
เราต้องด้วยพกแอลกอฮอล์ไปทุกที่นะคะ
ยังไงนะคะ ตอนนี้ถึงยัง ถึงแล้วอ่ะไป
สวัสดีค่ะ
ไปไปไหน อันนี้ต้องพาไปไหนครับป้าน้อง
ไปไหนคะ เราจะไปเราจะไปลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ค่ะ โอเค มาล้างมือ ไปนั่งรอไป
สวัสดี
ตอนนี้ทำอะไร นั่งรอคิว เข้าไปฉีด ตรงไหนห้องฉีดยาน้องบัวชี้ให้ดูหน่อย อืม
ป้าเอ๋ก่อนป้าเอ๋ สวัสดีค่ะ
ไปโต๊ะนู้น
ให้ให้ให้พี่ฉีดไหม
อ่ะ นั่งเลย
เอ้ยเอกสารอยู่ไหนนะแม่
ตอนนี้เป็นไงคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ
เยี่ยมอยู่นะคะ น่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวเลยเนอะเหมือนฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เลยเนอะ
อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาดู หนูเตรียมอะไรมา น้องบัวเตรียมอะไรมา เตรียมยา เออเตรียมพลาสเตอร์
อู้เจ็บแค่เนี้ยแหละเจ็บไหม ไม่เจ็บชูมือสองนิ้วแล้วฉีดยาเก่งมากเลย
เก่งมากเลย เสร็จแล้วอ่ะ
แต่ว่ามันจะปวดตัวสักพักเป็นนาทีหนึ่ง เจ็บไหมมาเร็ว
โอ้จริงเหรอ
ค่ะ
ไม่เจ็บเลยเหรอ
เอายังเอายัง ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อือฮึ ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ปวดแขนหรือยัง ปวดยังไง ปวดอธิบายหน่อย ปวดตุบๆเหรอคะ มันโอเคไหม
นี่น้องบัวมานั่งรอดูอาการบนรถนะคะ เพราะข้างล่างมันคนเยอะกลัวโควิดจากข้างล่างนะคะ เราขึ้นมาขอขอคุณพยาบาลขึ้นมานั่งดูอาการข้างบน
หลังจากที่ฉีดยามาแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นที่จิตใจเรา ถ้าเราคิดว่ามันปวด มันก็จะปวด แต่ว่าถ้าเราคิดว่ามันไม่ปวด มันก็จะไม่ปวดนะคะ เราต้องสู้
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่น้องบัวฉีดยามาประมาณหนึ่งชั่วโมง ครึ่ง อาการเป็นไงคะตอนนี้
ปกติ
แล้วง่วงไหมคะ?